สวัสดีครับ ท่านผู้ชมแต่ดีนะครับดักผมดักก็แค่หลังเดียว นี่ครับ มาเมื่อวานยังไม่ดูดเลยครับวันนี้ดูดซะแล้ว น่าจะดูดแต่เมื่อคืนนี่แหละครับ แต่ของผมไม่ได้ดัก น่าจะไม่ได้ดักนะในป่าอ้อยอ่ะ ไม่มีแล้วครับ นี่ครับดูหลังนี้ครับหลังแรก ดีนะครับที่ไม่ดักอ่ะ โอ้หลังแรกได้ตัวครับ ดูครับ <coughs> นี่ครับ เหยื่อที่ใช้ก็เหมือนเดิมครับ หน่ออ้อยครับเหยื่อบ้านๆตัวแข็งโกะเลย นะครับเดี๋ยวรับชมฝั่งนู้นด้วยครับ นะครับ ดีนะท่านผู้ชมเอ้ยที่ไม่ดักในป่าอ้อยเมื่อวานเนี่ย ไม่งั้นนะไม่เหลือสักหลังเลยครับ หลังแรกครับหลังป่านี้ ไม่ลั่นนะครับ หลังที่สองนะครับ โหท่านผู้ชมเอ้ยนี่ ตัวเบลออะ โอ้โห ดูครับผมวางกลับไว้นี่เลย นี่ครับ ดูมัน ลากเชือก ลงมาโห ไซเนาะ ยอดเลยครับ โอ้โห นี่ครับ ใหญ่นะครับ โอ้โห เหมือนเดิมครับเหยื่อ อ้อยครับหน่ออ้อย ดักในป่ายาขนนะครับ นี่ครับสภาพทางมัน มันกัดหญ้าแล้วก็เดินเป็นโม่งโม่งเลยครับไป หลังนี้ไม่ลั่นนะครับ ดูหลังนี้ครับ หาดักมันซ้ำๆที่เดิมๆนี่เลยครับ หนูมันไม่มีตัวเดียวไปได้หรอครับเนี่ยครับได้ตัวอีกแล้ว โหหมดขึ้นเลยโอ้ หมดเลยครับท่านผู้ชมไม่เหลือไม่หล่อเลย <laughs> ดู หมดงามกินหมดเลยครับ โอ้โห ใส่เลี่ยเลยครับ ไม่ไหวแล้วครับตัวนี้ท่านผู้ชมผมว่าทิ้งดีกว่าเนาะ หมดเต็มมือเลย เดี๋ยวแกะทิ้งก่อนนะครับ นะครับ สภาพไม่เหลือให้รับประทานเลยครับหมดรับประทานหมด หลังนี้นะครับ หลังนี้ไม่ลั่นครับ ถึงลั่นก็ไม่น่าจะตีอยู่ท่านผู้ชม นะครับอีกลับที่ผมเจอไงตั้งแต่คลิปนู้นแหละ ไม่ได้ทำใหม่สักทีเลย หลังเครื่องนี่เลยครับ นะครับ นี่นะดักไว้แต่ไม่ทำตำหนิครับ เดี๋ยวมันจะหายมีคนมาเฝ้าเครื่องครับ ทางยังดีท่านผู้ชม ไม่ลั่น ดู นี่ครับรอยสภาพทางมัน ดูไปนู่นเลยข้างล่างกัดเขียวเต็มเลย โอ้ย ดูนะครับติดแผ่นกระดาษน้อยไว้ เดินยากนะครับท่านผู้ชมต้องระวังครับตรงนี้ ติดกับของ กระดาษปักไว้นี่ แต่กลับปักไว้ข้างในครับ ผมเห็นป้าหญ้าแวบแวบอะไรนั่นนะ เฮ้ย อะไรท่านผู้ชม โอ้ติดหนูยังไม่ตายเลย โอ้ตัวใหญ่อีกแล้วครับ นี่ครับ ติดคอนะครับเฮ้ย โอ้ยตกใจเชือกหลุด คิดว่าหนูหลุด ดูท่านผู้ชมมันหนีบกันนิดเดียว นี่ครับหนูพุกครับ เดี๋ยว เก็บก่อนนะท่านผู้ชม นี่ครับ โอ้ ดึงเชือกหลุดเลยเมื่อกี้นี้ตกใจ ไป ท่านผู้ชมเดี๋ยวข้ามไปนู่นก่อนครับ นะครับ เดินยากนะเนี่ย ดูหนูมันออกมากินตามนี่โห ทางได้ดีๆทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยว กระดาษปักไว้นี่นะครับแผ่นน้อยๆเนี่ย แต่กลับอยู่ตรงไหนเนี่ย ลืมเหมือนกันครับดักไปดักมา เอาแล้ว เดี๋ยว ผมวางกลับไว้ตรงไหนวะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมขอหาก่อนครับ เจอแล้วนะครับท่านผู้ชมมั่วครับหามั่วเองครับ อยู่นี่เลยนะครับ นี่ครับแต่ขมวดนิดเดียวได้ยินเสียงหนูเลย นี่นะครับ สภาพหนูติดขาหน้าครับ เอาละครับเดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับ นี่นะครับ กัดหญ้ากัดเชือกผมขาดหมด ไป เดินยากนะท่านผู้ชม ดูครับ แต่พลาดไปนิดเดียวในชีวิตเปลี่ยนเลยครับข้างล่างอะ ติดกระดาษแผ่นนิดเดียวนะท่านผู้ชมเนี่ย มันไม่ลั่นนะครับ ดูสภาพทางมันท่านผู้ชมเดิน ไปนู่นเลยครับ มาดูสองหลังนี้ก่อนครับ มันมีคนนอนเฝ้าเครื่องอยู่นี่ไง ผมเลยติดกระดาษแผ่นเล็กๆ เข้าสวนเขาครับสวนแตงโม นี่ครับฝั่งขนู้นอ่ะ เมื่อวานผมเห็นเด็กวัยรุ่นมันเยอะ ก็เลยไม่ติดไม่ทำตำหนิไว้ใหญ่ครับ อย่างนี้เนาะ ตีกระเด็นเลยท่านผู้ชมเว้ย เนี่ยครับบอกแล้วอีกับถ้าเป็นอีกับที่ผมเจอ ถ้าของผมจะดันไม้ครับมันก็ยังพอแข็งขึ้นกว่าเดิม อีกหลังนะครับโอ้ครับ รอยหนูมันออกมากินนี่ท่านผู้ชมไหม หลังนี้ก็ไม่ทำตำหนินะครับ ไม่ลั่นท่านผู้ชมไหม นะครับข้ามไปเกาะนู้น ประมาณไม่กี่หลังครับ ดักก็จำนวนกลับเท่าเดิมครับ อุ้ย นี่ครับติดกระดาษแผ่นนี้เดียว ติดกระดาษตรงนี้แต่กลับดักวางไว้นู่นเลยครับ เป็นยังไงครับ มันพลาดท่านผู้ชมเอ้ย โหอันนี้อันยังแข็งเลยเนี่ยแข็งที่สุดในวงเดือนของผมเลยเนี่ย นี่ครับ ไป นี่ครับ ติดแผ่นกระดาษไว้แผ่นนิดเดียวนะครับ ดู หนูไม่มาท่านผู้ชมเฮ้ย ดูทางมันนะครับนี่มันเดินไปนู่นเลยครับ นี่ มานี่มานี่เลยครับนู่น เดินไปเป็นร่องเลยเห็นไหม หมดแล้วยังครับไปนู่น โอ้มันน่ามีตัวนะตรงนี้ โอ้นี่ไงครับ นะท่านผู้ชม ดูสภาพทางมันครับนี่ เดินขึ้นไปนู่นเลย นะครับ อุ้ย หนูตัวนี้มีสามขาท่านผู้ชมดู <laughs> ผมว่ามันตั้งแต่มันน่าจะโดนกับไข่เนอะ แต่อีป่านี้ผมเพิ่งเคยมาดักครั้งแรกเลยนะครับฝั่งเนี้ย เพิ่งเคยมาดักครั้งแรกเลยปกติจะดักอยู่ฝั่งป่านู้น ที่ว่าข้าม ที่ว่าป่าที่แรกที่ได้ตัวใหญ่ครับ ไปหลังนี้นะครับ หลังนี้ติดกระดาษไว้ตรงนี้แต่กลับดักไว้นี่ครับ อะไรวะนะอุ้ย อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว ท่านผู้ชมกลับผมหายด้วยครับเดี๋ยว ไม่รู้ว่านกหรือว่า พังพรครับ เดี๋ยว เอา เฮ้ย ก็มัดเชือกไว้อยู่นะ เดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึง โอ้ เจอแล้วนะครับ ตีผิดครับ กลับหลังนี้มันไม่มีเชือกครับเพราะว่า หนูมันกัดตั้งแต่คลิปนู้นก่อนๆนู้นไปแล้วไม่ได้ใส่สักที ลั่นพลาดนะครับ น่าจะเป็นหลังสุดท้ายแล้วหลังเนี้ย อันนี้ก็ใส่กระดาษไปตรงนี้นะครับกระดาษไว้ข้างใน ไม่ลั่นนะท่านผู้ชม หมดแล้วครับ ไป เดี๋ยวไปสรุปผลงานเลยครับ นะครับสรุปผลงานนะครับ ป่านี้ นี่1ตัว2ตัวตัวใหญ่นะครับตัวเนี้ยโห ดูครับ หลังเป็นกระดานเลย3ตัว นี่ก็ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยครับ4ตัว5ตัวนะครับ นี่ ครับก็เหมือนเดิมครับ14หลัง เอาละครับ ถ้าชอบก็ ฝาก กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ครับ สภาพหมายก็ประมาณนี้นะครับป่า นู้นของนู้นก็มีครับแต่มันดักยากครับของนู้นนะไม่เหมือนของนี้ เมื่อตอนเย็นขี่มาดูครับ ดักเสร็จแล้ว เอาละครับ ฝากด้วยนะครับขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ